ตำรวจได้แต้ม
โอ้โห ขอเสียงปรบมือนะครับสำหรับช็อตนี้นะครับมันจริงๆนะครับ นึกว่าเรียบร้อยแล้วก็ยังอยู่นะครับ เต็มบล็อก
ตำรวจได้แต้ม
เจ้าเตยซัมติงนะครับ
ตองได้แต้ม ตองได้แต้ม
เจ้าเตย
ตำรวจได้แต้ม ตำรวจได้แต้ม ตองได้แต้ม
ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว ดึงแล้วดึงแล้ว
ตำรวจได้แต้ม
รู้ไปเลยว่าซ้ายสุดนะ โอ้
ตำรวจได้แต้ม
ได้แต้มมีจังหน่อยเร็ว รวม
ตองได้แต้ม ตำรวจได้แต้ม
เจ้าเตยเห็นบล็อก
เสียครับถูกแขน ตองได้แต้ม
โอ้โห โอ้ยไม่โดนหัวออก
ตำรวจได้แต้ม
ออกเลย
ตำรวจได้แต้ม
ปิดอย่าให้มาได้ซ้ายนะปิดไว้
ตองได้แต้ม ชลได้แต้ม ชลได้แต้ม ต่อได้แต้ม
โอ้ ลูกนี้ เจ้าเสกจิตทุก
ชลได้แต้ม ต่อได้แต้ม โอ้ ดีต่อได้แต้ม ชลได้แต้ม สิบแปด เดี๋ยวครับทุกแขน ติดต่อได้แต้ม ชลได้แต้ม ติดต่อได้แต้ม เท่า ชลได้แต้ม
ตรงไง
ยี่สิบเอ็ดเท่า ช่างรถได้แต้ม
โอ้โห ขอเสียงปรบมือนะครับสำหรับช็อตนี้นะครับมันจริงๆนะครับ นึกว่าเรียบร้อยแล้วก็ยังอยู่นะครับ เจ้าเตยไปหยิบมาจากป้ายโฆษณา เจ้าดีดีซัดมายังไงอีก
หมดครับ มีตังได้แต้ม เท่า มีตังได้แต้ม สามยี่สิบสอง มีตังได้แต้มยี่สิบสี่ยี่สิบสองเกมสนามครับ เปลี่ยนด้าน
ขอเสียงปรบมือดัง
ถือว่าได้แต้ม เท่า มีตังได้แต้ม เท่า ถือว่าได้แต้ม สามสอง ถือว่าได้แต้ม เสียครับเหยียบเส้น มีตังได้แต้ม สาม สี่ ถือว่าได้แต้ม สาม อยู่ต่อได้แต้ม
ดีนี่มานะครับ
สี่ ถือว่าได้แต้ม ห้า
เสิร์ฟครับลูกนี้ไปเสกสรรยังเปิดได้สวย
จอได้แต้ม หก
สกอร์อยู่ที่เก้าต่อหกครับดีดีบักขามเสิร์ฟ
เราได้แต้ม
เจ้าดีดีนะครับปืนใหญ่ของเจ้าดีดียังปล่อยมาเรื่อยๆฝั่ง
เจ็ด
ดีดีบักขามเสิร์ฟ เสิร์ฟของหยอกครับ
เราได้แต้ม
มา
ต่อสิบสองเสกสรรเสิร์ฟ ช้าช้าช้าดิช้า
เราได้แต้ม
บัก
แปด
สามต่อแปดดีดีบักขามเสิร์ฟ
เราได้แต้ม เจ็ดแปด
สิบสี่ต่อแปดดูรูปทรงแล้วจะมีเซตสามหรือเปล่าครับ
เราได้แต้มศูนย์ศูนย์ จอได้แต้ม
เอาละมีตังค์ขึ้นขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับ เอาละครับเซตที่สามเจ้าเสกจะปล่อยของแล้วนะครับ ความเก่านะครับยังมีอยู่นะครับไม่ใช่
สองได้แต้ม สอง สองได้แต้ม
เสกสรรนะครับเช็คออกนะครับ
สองเท่า
ดีดี
สองได้แต้ม สองได้แต้ม
โอ้ยต้องถึงโรงพยาบาลปะเนี่ย <laughs> เจ้าเตยนะครับเจอปืนใหญ่
เท่า
สวยงามนะครับ
ได้แต้ม
สำหรับเจ้าเตยก็ยังยิงปืนใหญ่มาเรื่อย
สาม ของเราได้แต้ม สองได้แต้ม สี่ ห้า ศูนย์ได้แต้ม สี่ หนึ่งได้แต้ม หก ศูนย์ได้แต้ม เจ็ด ห้า หนึ่งได้แต้ม สลับครับเปลี่ยนแดน
แม่นไว้น้อง เกิดพร้อมยอเสกสรรเปิดซ้ายชงขวา
ติดต่อได้แต้ม
เสกทำไงดี ดี
หนึ่งได้แต้ม
หก
แม่นแม่นแม่นไป แม่นแม่นแม่นมาโดยเนี่ย เสกไปพี่เสกมอไซค์
ครับ หนึ่งได้แต้ม
เยอะ ลงคืบกว่า
ออกครับ หนึ่งได้แต้ม
ไอ้ป๋าไม่บอกมึงห้าพันใช่ไหม ใช่ไหมใช่
เล่นเองแน่นอน
ไม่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 
ต้องได้แต้ม
สวยงามนะครับสำหรับเสก
ที่สามจังหวัด
ภูมิขามเสิร์ฟ ของยอออกครับ
หนึ่งได้แต้ม
ไม่ได้หรอกยังเอาเดียว
มีตังได้แต้ม สิบสาม
โน่โน่ ดูท่านะ ดูท่านะไปไปไปไอ้ดีออก
เราได้แต้ม
เฮ้ยดีออกดิ เออโดเสิร์ฟโด
เจ้าโดโดนะครับโผล่ลงมาแล้วนะครับ เสียงประเมินนะครับให้เจ้าโดโดด้วยนะครับ
สิบสี่แปด
สวยโดสวยโด เรียบแพ้
ยังอยู่นะครับ
ตังได้แต้ม เก้าสิบสี่
เรียบร้อยเจ้าโดโด้นะครับได้ลูกหนึ่งนะครับที่ลงมานะครับ
ได้แต้มเสร็จฝ่ายเกม ไปดูสนามครับสรุปว่าการแข่งขันเจ้าชนะสองต่อหนึ่งเซตสัมผัสมือครับ
ในที่สุดก็ท่านต้านความสดไม่ไหวนะครับ ทางด้านมีตังเจ้าเสกก็ไม่ได้พักนะครับก็เลย เลยนะครับความ